สวัสดีครับผม วันนี้ผมรายการเกษตรบ้านนอกช่องเกษตรบ้านนอกครับผม จะมาอัปเดตลูกกบอายุสามสัปดาห์กันนะครับ ว่ากบที่ผม เลี้ยงได้อายุสามสัปดาห์และซื้อมาตัวละหนึ่งบาทห้าสิบตังค์ เลี้ยงได้หนึ่งสามสัปดาห์ตัวจะขนาดไหนความเปลี่ยนแปลงไหน อันนี้ข้าวก็เริ่มสูงนะครับ ความเปลี่ยนแปลงของผม นี่ผักบุ้งก็เริ่มขึ้นนะครับ นี่ครับผม หญ้าก็เริ่มขึ้น พืชน้ำก็เริ่มเต็มบ่อนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้อาหารให้ดูนะครับผม ว่ากบอายุสามสัปดาห์ หลังจากที่ซื้อมาตัวละหนึ่งบาทห้าสิบตังค์จะโตขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวลองให้อาหารกันดูนะครับผม คอยดูกันนะครับ ในบ่อนี้ผมก็เอาผักกระเฉดมาใส่นะครับผม ผักบุ้งมาใส่ แต่อันนี้ผมยังไม่ได้ทำการเปลี่ยนน้ำครับ เดี๋ยวผมว่า อัปเดตให้ดูนะครับว่า นะครับ เดี๋ยวจะดูการกินอาหารของกบนะครับ ตัวก็ขนาดสองนิ้วสามนิ้วแล้วนะครับ สองนิ้วสามนิ้วนี่มีแล้วนะครับผม ตัวก็โตๆกับเพื่อนนะครับ กบเริ่มขึ้นมากินอาหารแล้วนะครับ สังเกต กบเริ่มขึ้นมากินอาหารกันแล้ว ตัวสามนิ้วก็มีแล้วนะครับผมนู่นครับ ตัวใหญ่ๆริมบ่อนู่นนะครับผม โตเร็วมากนะครับผมดูจากการเลี้ยงมา สามสัปดาห์นะครับเริ่มมากินอาหารกันแล้วนะครับ กบเริ่มขึ้นมาอันนี้ผมต้องนั่งถ่ายอยู่นิ่งครับ เดี๋ยวกบตกใจหายหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูตรงกลางๆนะครับ นี่ครับกบเริ่มตัวใหญ่แล้วครับสามนิ้วได้แล้วนะครับ พวกพืชน้ำพืชนี่ต้นข้าวนะครับที่ปลูกไว้ อันนี้ก็เป็นผักบุ้งจีนครับผมเมื่อวานไว้ นี่ก็เป็น ต้นอะไรนะที่กินกับลาบ อะไร มาลีมาเลอะไรสักอย่างผมก็ลืมชื่อมันครับนี่ผมก็ปลูกไว้ นี่ครับกบเริ่มมาแล้วครับนี่ครับ เริ่มขึ้นมากินอาหารกันแล้วนะครับ ครับตัวใหญ่แล้วนะครับผม เดี๋ยวสั่งไฟติด แสงโซลาร์เซลล์นะครับผมไว้ติดให้กบกินแมลงกลางคืนครับ แต่ยังไม่ได้ ของมาแล้วครับ แต่ยังไม่ได้มาติดตั้งนะครับ พอดี ติดทำงานเกษตรทำไร่ทำนานี่ ก็เลย ของเพิ่งมาถึงด้วยก็เลยยังไม่ได้ติดตั้งครับนี่ครับกบตัวใหญ่มากนะครับผม นี่ครับ เยอะมากเลยครับขึ้นมา อายุ สามสัปดาห์เองนะครับผม ผมว่าไม่น่าเกินสองเดือนนี้ก็จับได้แล้วนะครับผม ถ้าตัวแบบนี้ครับดูไซส์แล้วเห็นว่า ครับดูใกล้ๆนะครับนี่ครับ นี่นะครับ นี่ครับ เริ่มใหญ่แล้วนะครับนี่ครับนี่ครับ อายุแค่ สามสัปดาห์เองนะครับผมหลังจากเอามาปล่อย ตอนนี้ผมก็ให้เริ่มกินอาหารเม็ดกลางครับ พอดีไปเจออาหารปลากบมาด้วยก็อาหารปลาดุกด้วยก็ให้เริ่มให้กินทั้งอาหาร กบทั้งอาหารปลาดุก ส่วนมากกบมันไม่ขึ้นมาอยู่ตามบกครับจะอยู่แต่ในน้ำแล้วก็บนแผ่น กระดานที่ให้ลอยไว้ ถ้าอยู่ตรงกลางนี่ก็ จะขึ้นมากินอาหารหนาแน่นมากนะครับ กบเริ่มตัวใหญ่นะครับดูครับนี่ครับกินอาหารกัน ดีมากนะครับขนาดผมเลี้ยง ไม่ได้ตามระบบไม่ได้ดีเท่าไหร่นะผมว่าผม บางทีให้อาหารแค่เช้าเย็น ไม่ได้มาดูเท่าไหร่เพราะว่าติดงานทำไร่ทำนาด้วยผมก็ ยังออกมาถือว่าโอเคนะครับขนาดไซส์ตัว ขนาดไซส์ขนาดตัวก็ถือว่าโอเคนะครับ นี่นะครับผม ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ช่องเกษตรบ้านนอกไปด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีครับ